ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันในชุดเก่าชุดเดิมอีกแล้วนะครับอันนี้ผมยืนอยู่ที่วัดกลางเนาะครับวัดกลาง ของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ กสิพาเพื่อนๆมา ชมนะครับอันนี้วัดกลางป้ายวัดกลางนะครับพาเพื่อนๆมาชม วัดกลางนะครับ ริมแม่น้ำนะครับ สวยงามนะฮะเป็นอันนี้เพิ่นทำสีคล้ายๆไม้เนาะครับ เป็นสีคล้ายไม้ สวยงามมากๆหรือว่าใหม่ผมก็ไม่แน่ใจครับ สวยงามเหมือนกันครับ ทั้งนั้นก็เป็นแม่น้ำครับน่าแม่น้ำมูลมั้งครับ อ่าติดแม่น้ำมูลครับ นี่ก็เป็นสนามหญ้าครับร่มรื่นดีมากๆครับ อันนี้ วัดกลาง จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับเด้อถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวนะครับก็มากันได้ครับ เดินทางบ่ยากเลยครับ ถามลุงแท็กซี่ให้เพิ่นพามากันได้ครับ ผมก็ให้แท็กซี่พามาให้กันครับ เสียงนกเสียงหนู คึกคักมากๆ
คนคนจนไง โอ้ย มีเงินหรือเปล่า ผมรู้จักคุณน้อยไป พวกกระเป๋าทีเงินเป็นแสนนี่คือเป็นเงินลาว
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปเหรอครับ
ครับผม
แต่คนยาก
ขึ้นไปข้างบนใช่ครับ ขึ้นได้บ่ครับ
ได้ขึ้นบันได
อ๋อ
ไปไหว้พระไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับโมโหว่าขึ้นได้
ไม่ได้
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้ ข้างหน้า
อ๋อขอบคุณครับ
สวยสวย
ครับผม ลุงเราบอกให้ขึ้นไปข้างบนครับโมโหว่าขึ้นได้ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นข้างบนครับ เนี่ยขึ้นไปตรงนี้ครับ อืม นี่ครับแม่น้ำมูลครับแล้วก็มีถนน อ่า ถนนเลียบแม่น้ำไปด้วยนะครับเด้อ เนี่ย แล้วมีทางลงไปครับ สวยงามวิวสวยงามมากๆครับทุกคน ยามแลงมา วิ่งออกกำลังกาย สวยงามมากๆครับเดี๋ยวขึ้นไป ไหว้พระขอพรกันครับ กันดุ้งเพิ่นมาบอกบ่ บ่ได้ขึ้นซ้ำ ไหว้พระขอพร มือนี้เอาให้สุดนะครับ พื้นต่างระดับนะฮะ ที่วางรองเท้า ครับ โอ้ ว้าว ว้าวทุกคน โอ้ สุดยอดครับทุกคน หายเหนื่อย เสื้อเปียกเลย หายเมื่อยเลย ไป สำหรับคลิปวัดกลางก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะก็เพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมนำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะฝาก เข้ามาติดตาม Let's go Thai Laos นะครับกับเบา ผู้ผานะครับผมนะครับชื่อผมนะครับผู้ผานะครับกับเบาผู้ผานะครับ Let's go Thai Laos นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับ <coughs> ถามมีโอกาสก็สิพาเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมกลับมาเยี่ยมแม่แล้วผมก็มีโอกาสได้แวะอุบลนะครับผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆเที่ยววัดจังหวัดอุบลนะครับแต่ว่าถ้าเขาไปทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับ ผมก็สิพาเที่ยวในกรุงเทพนะครับเป็นตลาดนัดกลางคืนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืม Subscribe ผมได้หลายด้วยครับเด้อรัวๆเข้ามาเลยบ๊ายบายครับ